สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้ก็ถึงคิวของชายแว่นดำอดีตยากุซ่าก่อนจะมาเป็นรองหัวหน้าหน่วยที่ 7 ว่ากันว่าเขาควบคุมดาบฟันวิญญาณชนิดบินได้เก่งกาจที่สุด เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมารีวิวเท็ตสึซาเอมอนให้ทุกคนได้รับชมได้เวลาแล้ว shikai จงกระพือปีกซันการาชิ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป1 ล้าน sub ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming เนี่ยวันนี้เราก็อยู่กับช่อง แคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม Bleach Soul Reaper นี่เช่นเคยเนี่ยครับหลังจากที่ทุกคนได้รับชม intro ไปก็คือวันนี้เราจะมาทำพี่ยากุซ่าของเราเนี่ยเป็นขั้น shikai เนี่ยไม่รู้ว่าเก่งจริงหรือเปล่าเนี่ยแต่ขนาดยากุซ่ายังมาเป็นยมทูตได้เป็นได้ไงนะก็ต้องตายก่อนเนี่ยถึงจะได้เป็นยมทูตนะครับยากุซ่าก็ยังตายได้นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวนี้ครับเท็ตสึซาเอมอนขั้น shikai ให้ทุกคนได้รับชมเนี่ยแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1 ล้าน sub ด้วยนะครับก็ขาดประมาณ 90,000 ก็จะ1 ล้าน sub แล้วนะครับแล้วก็ช่องเรามีระบบสมาชิกเนี่ยเพียงเดือนละ20 บาท 35 บาท 50 บาทนะเผื่อใครก็พลาดเน้นฟรีไฟ Roblox One Punch Man แล้วก็ bleach สามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีสติกเกอร์ให้ใช้แล้วก็มีตาสมาชิกเท่ๆเลยนะครับขอบคุณครับมาครับเราก็ต้องไปดูในส่วนของซาเอมอนของเราก่อนนะครับเลื่อนไปนี้ครับเจออย่างนี้ยากุซ่าพลัง 50,000นี้พลังโจมตีอยู่ที่ 45,000นะครับเลือดอยู่ที่ 260,000นะครับความเร็ว 607นะครับป้องกัน 14,000นี่ครับแล้วก็คี8%บล็อก 0%ต้านคี 0%แล้วก็เบรก 4%นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของ skill เนี่ยว่าเจ้าตัวนี้มันทำอะไรได้เน่เนี่ยอ่ะตวัดพื้นเนี่ยก็คือสร้างความเสียหาย 100% ของพลังโจมตีกับศัตรู1เป้าหมายที่ยึดติดกันหน้าหลังแบบสุ่มนะครับยึดติดกันก็คือยืนติดกันแบบว่า สมมุติว่าตัวหน้านี่ครับก็อาจจะมีแบบหน้าหลังก็แบบตัวหลังอ่ะไปโดนตัวหลังหรืออะไรเงี้ยแบบสุ่มนะครับแต่โดนแค่ตัวเดียวนะอ่ะ แล้วก็ระบำสาเกนะครับตัวนี้คือยากุซ่าก็ต้องมีการดื่มของมึนเมาเป็นเรื่องปกตินี่ครับอ่ะระบำสาเกสร้างความเสียหาย 350% ของพลังโจมตีกับศัตรู1เป้าหมายที่ยืนติดกันหน้าหลังแบบสุ่มเหมือนกันนะครับแต่จะทำให้เป้าหมายติดสตันเป็นเวลา1 turn ด้วยนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเพิ่มความเสียหายเนี่ยเพิ่มโจมตีเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะแล้วก็จะเป็นความภักดีนะจะเป็นรูปมือนี่ครับก็คือทุกครั้งที่เพื่อนร่วมทีมของเราตายเนี่ยครับจะเพิ่มพลังโจมตี 3.1% นั่นเองเนี่ยอันนี้จะเป็นเพิ่มความเสียหายเนี่ยแล้วก็ skill 6 ดาวจะเป็นลดความเสียหายเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทำขั้น shikai กันนะครับว่าอาวุธจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน แล้วก็จะโกงขนาดไหนเนี่ยครับเลื่อนไปหาชิบะก่อน อิบะไม่ใช่ชิบะอิบะซาเอมอนนะครับอิบะเทสึซาเอมอนนะครับคือชื่อเขายาวจัดเลยนะอ่ะกดมาที่ปลดปล่อยนะอันนี้คือจะเป็นมีดสั้นอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าปลดปล่อยแล้วจะเป็นดาบยาวไหมนะอ่ะก็กดปลดปล่อยไปนะครับฟึบนี่ครับเขาดูมีดเขาอันประมาณนี้เนี่ยครับดูมีดคือสั้นจัดเลยนะ ฟึบนี่นะครับไปไงว้าพอจากมีดสั้นเนี่ยกลายเป็นหัวตัดนะครับมีดสั้นปุ๊บกลายเป็นหัวตัดเลยนะเป็นไงกลายเป็นดาบยาวขึ้นแล้วเนี่ยครับเท่ขึ้นกว่าเดิมนะมีออร่าขึ้นมาด้วยนะตึงจัดนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของ skill เนี่ยว่าทำอะไรได้เนี่ยครับอ่ะ อันนี้อาวุธก็เปลี่ยนรูปแบบไปแล้วเนี่ยครับจากไอ้มีดที่สั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแง่งออกมาตรงนี้เนี่ยครับอ่ะฟึบไปดูในส่วนของ skill เนี่ยครับกับท่ายืนเนี่ยว่ามันเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะอ่ะกลายเป็นถือดาบแทนนี่ครับอ่ะกลายเป็นถือดาบนะไม่ใช่เอาดาบเหน็บไว้ที่ด้านข้างแล้วนะครับกลายเป็นถือดาบแทนนะแล้วกดไปดูที่ส่วนของ skill เนี่ยว่าทำอะไรได้นะก็เหมือนเดิมนี่ครับสร้างความเสียหายนะครับจาก 100% เป็น 110% นี่ครับอ่ะแล้วก็นี่ครับลดพลังป้องกันของเป้าหมายลง 35% นี่คือส่วนที่เพิ่มเติมมาเนี่ยแล้วก็ระบำสาเกเนี่ยครับจาก 350% กลายเป็น 380% นี่ครับแล้วก็ stun เหมือนเดิมนี่ครับแล้วก็จะเนี่ยทำให้เพื่อนเนี่ยครับสามารถโจมตีได้อีกครั้งหนึ่งคือโกงจัดนี่ครับ stun เป้าหมาย1ตัวนี่ครับ1 turn แล้วก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมสามารถโจมตีฟรีได้1ครั้งนี่ครับคือโกงจัดนี่ครับแล้วก็ความภักดีนี่ครับก็จะเพิ่มพลังโจมตี 8.1 นี่ครับแล้วก็เพิ่มอัตรา critical อีก 10% เนี่ยทุกครั้งที่เพื่อนร่วมทีมตายเนี่ยคือเพิ่มอัตรา cri กับเพิ่ม damage เข้ามานะครับคือโกงจัดนะเดี๋ยวผมจะพาไป test เนี่ยอ่ะพี่ยากุซ่าของเราเนี่ยครับ แล้วกดไปที่นี่เลยครับเซนไกมอนครับปึ๊บแล้วกดเข้าไป ปึ๊บเปิดประตูเข้ามาเนี่ยครับจังหวะนี้ป๊าบแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนเนี่ยว่ามันฟื้นฟูได้ไหมนะโอ้ฟื้นฟูได้เยอะจัดเนี่ยกดฟื้นฟูไซมอนไปก่อนเลยเดี๋ยวผมฟื้นฟูหมดเลยเดี๋ยวปึ๊บเดี๋ยวเอาตัว ulti หมู่มานี่ครับเพราะว่าจะได้ผ่านง่ายๆเนี่ยครับอ่ะเดี๋ยวผมจบชั้นนี้เลยเนี่ยครับปุ๊บกดมาก็เจอมอนเลยนะครับมาเลยครับยากุซ่าของเรานี่ไปปึ๊บรอหลอดมันโหลดสักครู่นะปิ้งเรียบร้อยนี่ครับมาแล้วนี่เป็นไงนั่งก่อนเลยนะครับมาถึงนั่งแล้วก็เอาดาบขึ้นบ่าเลยนะฟึบนี่มาถึงฟาดไปหนึ่งทีเนี่ยครับมอนก็ฟาดเรากลับมาเนี่ยแต่เรายังยืนนิ่งนะดูตัวเรายืนแข็งทื่อจัดนะครับเรายากุซ่าไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีแล้วก็ฟาดด้วย ulti นี่ฟึบฟึบฟึบไปหนึ่งทีเฮ้ยเนี่ย ulti ละอันนี้ดอกเนี่ยต้อง ulti ละมาฟึบนี่นะครับ ulti คือฟาดเนี่ยฟาดแบบโบ๊เข้าไปนะก็เจอแง่งในตรงดาบเนี่ยมาทิ่มกระบาลพอดีนะดูดิโบ๊เข้าไปเห็นนะแต่ข้อเสียคือโจมตีเดี่ยวนั่นแหละแต่ข้อดีคือถ้า ulti ปุ๊บทำให้ติด stun นะติด stun เสร็จปุ๊บเพื่อนร่วมทีมสามารถตีฟรีเนี่ยคือความโกงของเขานะครับนี่มีเรียกมาด้วยนะเป็นไงใส่แว่นดำแล้วก็เงยหน้านะมีเรียกมาด้วยนะตึงจัดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะจบชั้นนี้ด้วยกันนะครับปึ๊บ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมนะผมคิดว่าเดี๋ยวผมทำแบบปลดชิไคทุกตัวผมก็อาจจะจบซีรีส์นี้นะเพราะว่าผมก็มาไกลพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมขอจบชั้นนี้ไปก่อนเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมเอาตอนนี้คืออันนี้คือท่าที่แบบว่า ใช้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบจุกนะครับจุกนะตัวละครอ่อนล้าเหนื่อยล้าเนี่ยก็เลยจุกนะมา มายุริเราตัวตึงอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจบด้วยการ ulti ทีเดียวพอนะตอนนี้ปึ๊บทิมแทงเข้าไปหนึ่งทีก่อนนี้ครับโบแล้วก็มอนก็ฟาดกลับมาโบโบแล้วก็โบแล้วก็โบอีกทีหนึ่งนะครับได้เวลาครับมาครับปึ๊บ ไปเนี่ยครับเรียบร้อยจบนี่ครับจบแบบง่ายดายนะง่ายดายจัดเลยนะปึ๊บมา ไปสู่ด่านถัดไปกันเลยนี่ครับจังหวะนี้ ปึ๊บมาเจอมอนอีกไหมเจออีกนี่ครับเดี๋ยวผมเอาปู่ไปเลยนะเอาจริงปู่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมอยากทำขั้นชิไคหรือขั้นบังไขนั่นเองนะผมอยากทำจัดเลยนะปู่เนี่ยแต่ประเด็นคือผมหาแต้มอยู่นะผมหาแต้มไปแลกเพื่อเอาอาวุธเฉพาะของปู่แล้วมาทำนะผมอยากได้จัดเลยแต่ถ้าปู่ลงมาในกิจกรรมทำ quest 7 วันผมก็อาจจะซื้อก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้ผมก็มี10,000 กว่าเพชรนะถ้าครบ 30,000 เพชรเดี๋ยวผมจัดอีกนะหรือใครอยากให้ผมทำตัวไหนก็คอมเมนต์มาได้เนี่ยถ้าสมมติผมมีเพชรถึง 30,000 ปุ๊บเดี๋ยวผมมาซื้อปุ๊บแล้วก็จัดโชว์แบบอุนคิโอล่านะ เอาตึงๆเลยนะอ่ะ เรียบร้อยเนี่ยผมก็จบชั้นนี้ปุ๊บ ตอนนี้ก็ชั้นที่32นะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาลงนะเนี่ยตอนนี้ผมมีอีก10,000 เพชรเนี่ยแต่ถ้าตัวใหม่เป็นตัวละครที่น่าสนใจหรือว่าถ้าตัวถัดไปเป็นสตาร์คผมก็อยากทำนะเพราะว่าสตาร์คอ่ะมันโจมตีหมู่นะ ที่ผมได้ทำการแบบที่ผมเล่นมาแล้วผมเคยสู้กับสตาร์คในด่านอ่ะ คือสตาร์คร่างปลด Resurrection อ่ะมันยิงเนี่ยมันจะยิงเป็นหมาป่าแล้วก็โจมตีหมู่นะแล้วก็ดูดเลือดด้วยนะที่ผมเห็นนะคือโกงจัดนะผมก็ว่าอาจจะเก็บเพชรแล้วก็ไปซื้ออาวุธเฉพาะเหมือนเดิมนะตอนนี้ผมก็ซุ่มปั้นอุนคิโอล่าอยู่นะพลังก็อยู่ที่ 53,000 แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ดู EP ที่ผมทำ Resurrection นะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้นะช่องนี้เลยนะครับผมเสียไป 30,000 เพชรนะครับตอนนี้ผมหาใหม่ได้ 10,000 เพชรและขาย 20,000 เพชรเดี๋ยวจะมาทำตัวใหม่ๆให้ทุกคนได้รับชมให้ได้เนี่ยก็ใครอยากทำตัวไหนสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนี่ครับทุกคนแล้วก็ ตัวที่อยากให้ทำตัวของตอนนี้เนี่ยก็จะมี นี่นะโมโมะนี่ครับแล้วก็นานาโอะนะครับใครอยากให้ทำตัวไหนก่อนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับระหว่างโมโมะกับนานาโอะนะครับหรือว่าใครอยากให้ทำตัวตึงๆไปเลยก็บอกผมนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บเพชรแล้วก็มาทำให้ทุกคนได้รับชมให้ได้นั่นเองนะครับทุกคน เป็นไงตึงปะก็ถามว่าดีไหมก็ทำไว้ก็ดีนะครับทำไว้ดีตรงที่มันสามารถเอาไปสู้กับพวกเซเลเทเลได้นะครับถ้าตัวละครเราตายเอาไปสู้กับบัตรวอลได้เนี่ยก็ของมาได้มาฟรีอ่ะของมาได้มาฟรีแล้วก็ทำได้ก็ทำไปเนี่ยมันก็ได้ปลดเชื่อมโยงอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะพลังขึ้นมาสูงด้วยเนี่ยตอนนี้พลังผมก็อยู่ที่ 901,000 แล้วเนี่ยก็ประมาณนี้เลยเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์ครับขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบขอบคุณทุกการติดตามครับอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1 ล้าน sub ด้วยนะครับขาด 90,000 นะครับก็จะ1 ล้านนะครับขอบคุณทุกการติดตามที่อยู่กันมาตลอด1 ล้าน sub เลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม